สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีโกศลมาแนะนำให้ลูกค้าเช่นเคยครับผมวันนี้ก็จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้านะครับ ตอนรับเดือนวันแม่นะครับ วันนี้ก็จะขายอยู่ที่กระถางละ 200 บาทนะครับ จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 065 203 3082 ไลน์เบอร์โทรศัพท์ 065 203 3082 ครับก็เริ่มจากกระถางแรกครับ ก็จะมาแนะนำกระถางแรกกระถางนี้ก็จะเป็นราคาพิเศษนะครับ ต้นแรกครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าตรีจุมออนนะฮะต้นนี้ขอในราคาเพียง 250 บาทครับผมตรีจุมออนก็มาในกระถาง 8 นิ้วครับผมสวยๆแบบนี้มาเป็นทรงกอครับลูกค้าไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผมมาฝากกัน 1 กระถางครับทรงเป็นทรงพุ่มแบบนี้สวยๆเลยครับผม ต้นต่อไปครับผมนะต้นนี้ก็จะเป็นเพชรมงคลนะฮะต้นนี้ก็ราคาเพียง 200 บาทเท่านั้นนะครับผมลูกค้าท่านไหนชื่นชอบเพชรมงคลนะสีแดงสวยแบบนี้เลยครับผมเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับต้นนี้นะครับผมอุดมสุขนะอุดมสุขต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะ3ช่อใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะครับไปตั้งหน้าบ้านไปตั้งโชว์ได้เลยครับผมต้นนี้นะฮะสีของน้องก็กำลังจะมาครับผมมาแล้ว 60% นะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะครับผมอุดมสุข 200 บาทเท่านั้นนะครับ ต้นถัดไปนะครับผมต้นนี้นะครับท่าวาสุกรีนะฮะท่าวาสุกรีต้นนี้ครับก็ราคาเพียง 200 บาทนะสวยๆแบบทรงพุ่มแบบนี้เลยครับผมนานๆโปรนี้จะจัด 1 ครั้งนะลูกค้าท่านไหนเห็นแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับไม่ควรพลาดเลยครับผม200 บาทนะครับผมท่าวาสุกรีนะครับ ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่า ต้นนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับผมต้นนี้ก็ราคาเพียง 200 บาทจัดส่งฟรีนะครับลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะก็เข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ สำหรับเสริมบารมีนะครับผมต้นนี้ 200 บาทพุ่มใหญ่พุ่มสวยแบบนี้เลยครับผม ต้นนี้นะครับเศรษฐีบ้านดอนนะเศรษฐีบ้านดอนต้นนี้ต้นค่อนข้างสูงแล้วก็ใหญ่มากๆนะสีสันก็จะประมาณนี้เลยนะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบเศรษฐีบ้านดอนนะครับเศรษฐีบ้านดอนต้นนี้ก็ราคาเพียง 200 บาทนะครับผมเศรษฐีบ้านดอนนะครับ ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมเพชรอำนาจนะเพชรอำนาจต้นนี้นะสวยๆแบบนี้เลยนะหลากหลายช่อ3ช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยครับผมเพชรอำนาจต้นนี้ก็ราคา200 บาททุกกระถางเลยครับผม ต้นถัดไปนะต้นนี้นะครับเติมซับนะฮะต้นนี้เติมซับนะต้นนี้ก็ราคา200 บาทนะฮะสวยแบบนี้เลยครับผม2ช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นต่อไปกันเลยฮะต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่าโชคดีนะฮะโชคดีต้นนี้ราคาเพียง200 บาทนะฮะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบโชคดีนะ3ช่อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นถัดไปและต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่า มัทนานะครับมัทนาต้นนี้มาแบบทรงพุ่มสวยๆแบบนี้เลยครับราคาเพียง200 บาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปนะฮะต้นนี้นะครับผมรุ่งอรุณนะฮะรุ่งอรุณต้นนี้ก็ราคา200 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าไหนชื่นชอบนะสีสันก็ค่อนข้างสวยมากๆเลยครับผมนะรุ่งอรุณนะครับผม ต้นต่อไปฮะต้นนี้นะครับผมตวงทองนะฮะตวงทองต้นนี้นะฮะเป็นกระไม้ที่ นานๆจะมาครั้งหนึ่งครับผมตวงทองตัวนี้นะครับเป็นใบกลมนะสีเหลืองสวยแบบนี้เลยครับผมตวงทองนะ220 บาท หลายช่อนะหลากหลายช่อให้ลูกค้าทุกท่านเลยครับผม ต้นถัดไปนะฮะต้นนี้นะครับผมมณีนคราชนะมณีนคราชต้นนี้ก็200 บาทจัดส่งฟรีนะครับสีแดงสวยแบบนี้เลยครับมณีนคราชนะครับ ต้นต่อไปเลยครับต้นนี้นะครับมหาราชนะครับมหาราชต้นนี้ก็เป็นไม้แดด 100% นะครับผมราคา200 บาทครับจากโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าทุกท่านเลยครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับจตุรพักษ์พิมานนะจตุรพักษ์พิมานต้นนี้ก็สวยแบบไม่มีที่ติเลยครับผมต้นนี้นะฮะราคาอยู่ที่200 บาทเท่านั้นนะครับผมจตุรพักษ์พิมานนะครับ ต้นต่อไปเลยครับผมนะต้นนี้นะครับเพชรพญานาคนะครับเพชรพญานาคต้นนี้ก็เป็นไม้ใบยาวนะครับต้นนี้ก็ราคา200 บาทเช่นเดียวกันนะครับลูกค้าไหนชื่นชอบนะเพชรพญานาคเข้ามาจับจองกันได้เลยครับ ต้นถัดไปนะครับผมนะต้นนี้นะครับช้างเผือกนะครับช้างเผือกต้นนี้นะได้ไป3ช่อใหญ่ๆด้วยกันเลยครับผมต้นนี้ใน1กระถางนะครับช้างเผือกต้นนี้ก็ราคา200 บาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปฮะต้นนี้นะครับผมตรีอิทธิพลนะฮะต้นนี้ก็ราคาเพียง200 บาทนะต้นนี้ค่อนข้างที่จะสูงเลยครับผมลูกค้าไหนชื่นชอบนะสายพันธุ์ตรีอิทธิพลนะฮะใบใหญ่แล้วก็สีสันสวยมากๆครับผม ครับก็มาแนะนำต้นไม้ถึงตรงนี้นะครับลูกค้าเนี่ยสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0652033082 นะครับหรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ 0652033082 ครับก็จะมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้เรื่อยๆนะครับก็ฝากลูกค้าทุกท่านติดตามไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ